ประเทศไทยวันนี้ เราต้องการความเชื่อมั่นในหมู่คนไทยด้วยด้วยกันก่อน วันนี้คนไทยด้วยกัน บางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่คิดพยายามที่จะ รวมพลังกัน มีความเป็นหนึ่งที่จะแก้ปัญหาด้วยกัน ก็ เรื่องที่เกิดขึ้น กับกัมพูชา ผมก็แปลกใจ ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าเอ๊ะวันนี้คนไทยแล้วทำไมไม่รักกัน ทั้งๆที่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่ไม่น่าเกิดไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเขาทำกัน แต่ว่าเรากลับ อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพิ่งหลุดออกไปจากจากรัฐบาลเนี่ย ก็กลับมามองว่า เป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลง เขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย ไม่แน่ใจ วันนี้สิ่งที่เราสะดุดปัญหาของประเทศที่ทำให้ทุกอย่างมันฮิกอัพอยู่ อันแรกปัญหาการเมือง การเมืองสมัยที่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน วันนั้นพรรคไทยรักไทยเข้ามา เลือกตั้งครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ขายนโยบาย แล้วก็ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แต่ตอนหลังมาความแข็งแรงของ พรรคไทยรักไทยในช่วงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เมื่อมีการปฏิวัติก็เลยถอยกลับประเทศไทยหมด วันนี้ พรรค การตั้งรัฐบาลผสม หลายๆพรรค ผมนึกถึง ห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ตอนผมช่วยราชการ อยู่กับคุณปรีดาพัฒนถาบุตร อาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว เหมือนกันเลยครับ การเมืองไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็ล้มกันไปล้มกันมา ผลสุดท้ายบ้านเมืองมันไม่ไปไหน แต่ว่าผมอยากจะขอร้องทุกคนว่า การเมือง เปลี่ยนแปลงได้ แต่บ้านเมือง ต้อง ต้องคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ไม่ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรบ้านเมืองต้องพัฒนาต่อไปนั่นก็คือข้าราชการก็ต้องทำงานต่อไปภาคเอกชนก็ทำงานต่อไปใครมา